สวัสดีค่ะ มาค่ะมา สิพามาเอาดอกสะแบงมือนี่ ลงทงลงทา
โอ้ยเอา
เอามากับทีมงานกันมารายงานตัวเนี่ยทีมงาน คุณครูแอะหันหน้ามา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้มาเอาดอกสะแบงเนาะ
ค่ะ วันนี้มาเอาดอกสะแบงค่ะ ที่เสลภูมิค่ะ
เพื่อที่จะไป
ทำบุญพระเวทค่ะ
ไปประดับประดาเนาะผู้ซอย เอาผู้ซอย ทีมงานนี่กับทีมงาน
สวัสดีค่ะ
ผู้ซอย
วันนี้มาเอาดอกสะแบง เดี๋ยวไปพุ่นนะ
ผู้ซอยหมู่แปด
ดอกสะแบงค่ะเพชรบุญพระเวทบุญมหาชาติค่ะ
ร่วมด้วยช่วยกัน ค่ะ
โอ้ยมื้อนี้ทีมงานแดดดก
ท่านสารวัตร
สวัสดีค่ะมื้อนี้มาเอาดอกสะแบงค่ะ
ค่ะ
สิไปลอย เป็นไส้บุญผาเวทค่ะ
ค่ะไปเอาบุญน้ำกันเฮ้ามือนี่ค่ะ
เอาบุญน้ำกันค่ะ
ท่านคุณนาย อ่าคุณนาย <laughs> คุณนายกำนันค่ะ
อุปกรณ์ค่ะอุปกรณ์
ถือมีดพร้อม อ่ามือนี่ลุยอย่างเดียวเฮ้าพ่อแล้วเป้าหมายเฮ้าพ่อไปแล้ว
จ้าเข้ามัน
ค่ะเป้าหมายที่หัวหน้าทีมหัวหน้าทีม
ครับผมครับครับสวัสดีครับ
กำนันค่ะกำนันตำบลพรสวรรค์ค่ะค่ะเพิ่นนำทีมมา
เอาดอกสะแบงไปเอาบุญเดือนสามครับ
มา ค่ะ บุญพระเวทเนาะ
เออคุณต้นมัน
บุญพระเวทบ้านเฮา
ดอกบักหลาย
ดอกสะแบงนี่ก็เป็น คันบุญพระเวทนี่เฮาสิขาดดอกสะแบงบ่ได้เนาะกำนัน
บ่ครับขาดบ่ได้
ถือเป็นความจำเป็นที่ต้องมีดอกสะแบง
ครับเป็นประเพณีวัฒนธรรมต้องมีดอกสะแบงมีข้าวตอกข้าวสาร มี ใยแมงมุมยุงแมงมุม นะครับหลายแนว
แต่ว่าจักความหมายเพิ่นสิเป็นจังไดบุเนาะจังต้องเอาดอกสะแบง
ความหมายกับเพื่อมีดอกไม้ที่น่านเหี่ยวน่านแห้งมาประดับเหี่ยวแห้งแล้วก็ยังคงสภาพเดิม คือดอกสะแบง
เป็นดอกไม้ป่าพร้อมเนาะ
ครับ
พุ่นพี่น้องมึงเนี่ยงามงามมึงเนี่ย
เอาช่วงเดียวมันบ่พออยู่บ่
งามงามพี่น้องมึงเนี่ย
เออเป็นตะกินได้อยู่ดอกงาหลาย
อยู่ในช่วงบุญพระเวทนี่ ส่วนมากดอกสะแบงเนาะมันมันสิเป็นดอกช่วงนี้เนาะ
งาหลาย
เป็นดอกไม้ที่ อืมเป็นใจบุญพระเวทพอดีมึงเนี่ยพี่น้อง
เขา
จะเป็นดอกงามครับมึงเนี่ย งามงามพี่น้องมึงเนี่ย
ขอเลยเด้อขอไปบุญเลยเด้อ
ดอกสะแบงค่ะ
มันเงี้ยไปโซ่ฟี่เด้อวัดดากเลยล่ะ
แต่ว่ามันมันก็บ่ทันดอกใหญ่ปานใดดอกตัวนี้บ่ทันหน่วยใหญ่
ครับนี่เหรอ
ถือถือว่าพันธุ์ใหญ่บ่นี่
แม่นแม่นบ่ทันได้ใหญ่ แม่นบ่มันคือบ่ใหญ่หรอก
มันบ่มันดอกบ่สมบูรณ์ซื่อบ่เหรอ มันใกล้สิร่วงแล้วเด้เนาะ
จ้ามันสิไก่
อืม
ต้นมันเฒ่า
เหียเบิ่งมันเหีย ดอกมันโลนพี่น้อง นี่ค่ะ
ครับ
อันนี้แห้งเลยเด้นี่
งาหลายอยู่ดอกสิได้ก็ค่อยขึ้นนี่ได้
เอาซอยดาวขึ้นลองเบิ่ง
แห้งอยู่
แม่ค่อยขึ้นดีบ่ พี่กายหนูขึ้นแม่
พุ่นค่ะนี่
แต่อย่างหัว
ต้นดอกสะแบง ตรงนี้งามงามพี่น้อง เป็นจังไดพี่น้องลงทุนทุ่ม
แม่นมาก
ทุ่มสุดโตเด้ ขึ้นไป มีผู้ชายผู้เดียวเสร็จแล้ว มีแต่กำนัน
เดี๋ยวเป็นไหนมาชมธรรมชาติด้วยค่ะ มาชมธรรมชาติ ผู้ทั้งล่างนี่คือผู้สนับสนุน จ้า
คณะสนับสนุนอย่างเป็นทางการ
สนับสนุนแบบแบบ
ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ
ค่ะ สุดยอดสุดยอดค่ะสุดยอด อัน
ถ้าเก็บค่ะ
ชมธรรมชาติได้ค่ะมาชมธรรมชาติ
ถ้าเก็บพี่น้อง
ค่ะ คุณนะมีกองเชียร์ กองเชียร์
กำลังใจเต็มที่เลยกำนัน
ที่ทางจริงมันอยู่ทาง
ได้กินกาแฟได้กินเอ็มร้อยเลย
พ่อเลยค่ะ ฟัน
เอาค่ะเฮาฟันลงเพิ่นบ่ด่าติเพิ่นบ่ไหมเฮาติ
เพิ่นบ่แพงดอกตีเฮาไปเฮ็ดบุญ <laughs> ว้าวเอง
เอางานน้อยๆดอกค่ะ
บ่แพงดอกเนาะค่ะเนาะ
เอาง่ายน้อยดอกจ้า
อันนี้เด้อค่ะตัวประกันเด้อถ้าเขาเจ้าเอาเรื่องเอาเล่าก็ได้นี่อันนี้คือตัวประกันเด้อ
สมมุติสมมุติว่าเป็นเจ้าของบ่เป็นหยังค่ะเอาได้ท่านกำนัน
ตัวประกัน ตัวประกันค่ะตัวประ
สมมุติว่า
เอาบ่เป็นหยังค่ะท่านกำนันเอาเลยค่ะเอาไปทำบุญ
ผู้ซอยหัวรี่เป็นตัวประกัน
มันก็สิได้บุญนำล่ะ
มีทั้งผู้ซอยมีทั้งสารวัตร มีทั้งวิทยาการชำนาญการพิเศษวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ
อันนั้นเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่
เจ้าเจ้าหน้าที่โคกหนองนาโมเดล
เจ้าหน้าที่โคกน้องนา
คุณครูแอะเพิ่น โอ้ ลงมาแล้วพี่น้องลงมาแล้วลงมาแล้ว ปาดโธ่
ว้ายว่าซั่น
อ๋อท่าถ้ำท่าถ้
แมงแข้งแมงแข้ง
เอาเอาไอ้ตอนนั้นมันกินได้ได้แต่แนวเด้อบัดอุ้ยหอม
อ้าว
โอ้ยเอาอีหลีตะ พ่อบ่พ่อบ่
แมงแข้งสดๆเป็นจังได
โอ้ยลวก
บ่มีแนวคือทางแสบ ออกดังหินหินเล่นบ่ กินกินแมงแข้งสด
กินหยังฮะนี่ก็ได้ แม่งสดค่ะ
ออกอย่างนี้เลยหมอเป็น
กินแมงดาบ่
มาเก็บอันดอกสะแบงไปใส่บุญผะเหวดพี่น้องไปห้อยมึงในดอกงามงามเลย
โอ้ดอกสะแบง
ดอกงามคักงามเนี่ย
แดง
หน้าที่มันจะจันเนาะ
เคยเห็นบ่ค่ะ
เอาทีมงานเก็บเก็บเก็บ
ดอกสะแบง
ใบสะแบงมันเป็นจังได
นี่แหละดอกสะแบง
นี่ล่ะ เป็นแบบนี้ล่ะ
สะแบง อย่าเอาของเพิ่นหลายเลยเด้อ
สิหนาวไหม
บ่แพงดอกแต่ดอกสะแบง
นี่ค่ะ
แต่ว่าเขาเจ้าบ่แพง
ซื้อเนาะ ดอกสะแบง
ดอกสะแบง
อันสิแพงก็สิแพงงานมันซั่นล่ะ แพงหรอกค่ะงานก็ได้ งาก็บ่แพงบ่ค่ะ
งาบ่แม่นแห้งอยากไปห้ามมาไปบ่พิน
มันอันนั้นสิให้คุ้มดำหน้าเนาะ
หน้าเพิ่น ไม่ยากดอกเขามากับกำนัน
เพิ่นก็สิคือกันล่ะกับเฮาเพิ่นบ่แพงดอก
เพิ่นก็อยากทำบุญเนาะเอาไปใส่บุญดอกเด้
สิโมทนาสาธุนำ
อ
ใจก็สิบ่เกินกันดอกติ
โมทนา คนทำบุญเนาะ
พ่อบ่บาดนี้พ่อบ่
พอแล้วพอแล้ว เยอะแล้วเยอะแล้ว
จังปีนเท่า
ปีนบอก
เอาความ
อ่ะเอากระสอบมาใส่เลยดิ ใส่เป็นกระสอบ งามค่ะ มาเอาดอกสะแบงอยู่พี่ค่ะทางเสลภูมิ เต็มอยู่ค่ะมึงเนี่ย ทางบ้านเขาเจ้าบ่ยังเหลือหลายเนาะ ทางสี อยู่ทางบ้านนาแพงบ่มีแล้วค่ะเบิดแล้ว พอแล้วกำนัน พอแล้ว ฮะ เอายุติ งาได้อีกคนเขาคือเขาเจ้า บ่หลายโพดสิ
ถ่ายทำได้บุญหลายอยู่ดอกเว้ย
เรียบร้อยพี่น้อง
ขึ้นไปไหนมีของจับว่าซั่น
เรียบร้อยแล้วค่ะลงมาแล้ว
บ้ามีงายังสิเด้ เห็นมีงาแล้วโลกบ่กล้าเด้
ลงมาแล้ว เอาเตรียมบันไดมาพร้อมพ่วมพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์มือนี้
บ่
นี่ค่ะ ลงมาเรียบร้อย ลงมาเรียบร้อยเก็บต่อ สองกระสอบมือนี้เป้าหมายเฮา
โอ้คืองามแท้
ว้าดมีแต่ส่วนงามๆ
แต่แม่นกำนันขึ้นบ่ได้สิแม่นข้าอีนางแอะเนาะ
ยายของยาย ยาย
เราผู้น้อยก็มู
คือแม่นงาม
งามคัก
เนี่ย
งามคักงามเลย
ขั้นแรกคัดผู้ชายซะก่อน
ค่ะเอาไปเอาบุญน้ำกัน
มีผู้ชายอยู่ผู้เดียวไง
อืม
ไล่กำนันขึ้นซะก่อนกันกำนันขึ้นบ่ได้ละเฮ็ดอีนางแอะเลย
เว้าอยู่เว้า งามพ่วง งามเป็นงานน่ะ
เออ
งาม
งามเนาะ
งามเป็นงาน
ออกจากอีนางแอะก็สิมาเป็นคุณนายกำนัน
ปีละเทื่อที่ค่ะนี่มันออก เลย
เลยพอได้
บอกเพิ่นแน่ปีละครั้ง
จะไปเป็นไผละเว้ย
ปี
จะไปเป็นไผ
ปีละครั้งมาเอาแต่ว่ามาเอาแถวนี้ทุกปีแม่นบ่
เออออกจากหันก็ไปซอย
อันไปเรื่อยๆค่ะ
นี่แม่นหูจักว่าหนูเฒ่าก็มูนะ
เป้าหมายหลักอยู่นี่
บ่บ่ได้ว่าเฒ่าดอก
จะมันปองเนาะ
บ่ได้ว่าเฒ่าจักเทียเด้อ
จะมันสมเป็นคู่เนาะ
บ่ได้เท่า
ถ้าเจ้าของก็บ่ว่าเฒ่าจักเทียนี่นี่หกสิบแล้วก็บ่ได้ว่าเฒ่าเด้อ
เด้ค่ะ บ่ได้เท่าเด้อค่ะเด้อ
<laughs> ไว้กำลังเริ่มต้นชีวิต
เท่าเด้อ
กำลังเห็นกำลังผ่านมาบ่ทันได้เริ่ม
ที่
ไว้กำลังสร้างสรรค์
ที่ผ่านมาบ่ทันได้เฮ็ดอีหยัง
บ่ได้เท่าแต่ว่าหันเห็น ว่ามันเหยียบเบิดแล้วตั้งแต่ดงคู่บ่ทันได้มีอีหยัง
บ้านเด็กแตกคุณ
แม่น
จนมาดงคู่แตกคือเบิง
บ่ได้เท่า
อืม
เห็นเบิด
ตั้งแต่ขี่ต้มโพฮอดอิหยังมาข้าง
แต่ดงคู่บ่ทันมีถนนพุ่น
อืม
ต้นย่างยังยืนสักลากอยู่พุ่นแล้ว
เป็นผู้นำนี่มันต้องดูไปดูมาดูเฮ็ดเนาะ
บ่ดูมันก็ได้ ค่ะ คอยก็เป็นผู้นำคือกันละผู้นำคน นำคนตลอด
ยังไม่นั่งไม่ขายเสียดาวค่ะแม่
ไปไปใส่กับสร้างกับย่างเก่งกับที่น้ำคน
หนูก็บ่เห็นแม่ว่างจักเที่ยเดี๋ยวนี้เอ้าก็สิให้ว่างแบบไหนก็ว่างปานนี้ล่ะ
กันย้อนมาให้ก็บ่บ่บ่คือได้ยินล่ะ
ครับ มื้ออื่นว่างกับวันพุธไปห้อยน้ำกันเด้อครับเด้ออยู่วัด
เออโยนไหนตอนไหนก็บ่เออบ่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 สะดวกจักแนว
มืออื่นสิเป็นมือโฮมเนาะ
ครับ
เฮ้ยไม่ใช่มือวันพฤหัส
มือมือจัดสถานที่เตรียมเครื่องบริขาร
มืออื่นจะไปห้อย
มืออื่นเป็นมือจัดสถานที่
วันพุธ ครับเตรียมเครื่องบริขาร
มือวันพฤหัสเป็นวันโฮม
ครับแห่อุปคุต
มือวันศุกร์สิเป็นมือแห่กันหลอน
ครับฟังเทศ
ประชาสัมพันธ์ทางโรงเรียนให้แล้วเรียบร้อยเด้อกำนันเด้อ
เออโอ้ขอบคุณครับขอบคุณ
สิพากันเฮ็ดต้นกันหลอนไปเว้ากันแล้วจ้ะ
โอ้ได้การเลย
แจ้งให้ผอทราบแล้วผอรับทราบสิพา
ครับ เออเพราะว่าดำเนินการทุกปีที่
จ้า
อืม
บอกแล้ว
เทิงแดดฟ้อนแดดเต้นละตีคู่อยู่
ขอบคุณทางโรงเรียน
อ่านเว่าเพื่อนคุณครู่ติงว่า คุณครู่ติงว่าเฮาสิไป อันจ้างเฮาสิไปจ้างอันกองเหย้าบ่พันนะ
กินบ่อยอะ เบิ่งอัน
เพิ่นว่าสิแห่ก็เลยว่ากองเหย้าเฮามีอยู่ดอก ใครสิเป็นผู้ฟ้อนว่าซั่นอืม
ค่ะเป็นผู้ฟ้อน
แห่สิไปแห่
เอาก็คุณครูกับนักเรียนบ่
กันหลอนพี่น้อง
เอาแต่ทีนี้ละ
หึ
เอาไหมเอาไหม
เอาแม่เอาใส่ปลาอยู่แม่
อ่ะอันยัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กินแล้วเด้อกำนันกินที่หลัง
นี่คือ
เอามาให้เพิ่นอีก
เอามาแม่
แมงดาดงดินี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอามาเบิ่งนะ
กินแล้วว่า
ระวังเด้อเยี่ยวเยี่ยว
ปิดก้นมันออก
มันที่สุดในรุ่นนี่
มันเจ้าก็กินแล้วหันมันก็อย่าง
ฮะ
อาหารตอนนั้นกิน
เขาเอิ้นว่าอิหยังก่อน
แมงดาดงแมงแข้ง
แมงแข้งแมงดาดง
น้อง
คันบ้านเฮาเกินแมงแข้งเนาะ
ครับ
แมงแข้งหอมครับเอาซอยดาวลองมันกันน่ะ
เอาอีกเอาอีก
ซอย
โอ้น้ำตาเจ้าเสียว
เด้อเจ้า เจ้าสิไปแข่งกับเจ้าสิไปแข่ง
ซอย
สาธิต
กับหมอนั่นนี่
กินไปแล้วตัวหนึ่งเอาอีกกันน่ะ
เอาแล้วว่าหัน
อืม
สาธิตกันกิน
อ่ะ หันมาทางโฮมเนี่ยมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แกะหลังก่อน
อืม
บางทีมันอยู่นี่ยาย
เฮ็ดเอิกมันออก
มีหอด
ใส่
ได้ละ
มีหอดกองเชียร์ได้บัดนี้มีหอดกองเชียร์ได้
บักพริกมันอยู่ใส่
โอ้ยนี่
บัด
อ่าวิธีกินบ่แม่นสิกินสเปะสปะ
นี่
เอาบักพริกมันออกซะก่อนเพราะว่าในนี่มันมีบักพริกที่เป็นกินมันแม่นบ่
ตรงนี้ แม่น
อืม
บางทีมันออกแล้ว
แมงแข้งพี่น้องกินมันสิแห้ง
กินสเปซสปาเดี๋ยวเจ้าหนาวดิ
โอ้สุดยอดสุดยอด กินกันสดๆเลยพี่น้องเอ้ย มวนสวนเสเฮห้ามือนี่ มาทำบุญ ความมวลพร้อมกับได้บุญพร้อมพี่น้อง แกมันโชคดีเนาะเฮามือเนาะได้ออกจาก
มาถือมือกันเถอะ
มาถือมือครับ ตอนแรกคืดยากอยู่ว่าโอ้ยจะมันมา มือสิบ่ว่างเนาะว่าซั่น
น่าเอินอีกจะนอนี่ปะ ขาวจนได้ปะ ขาวยาย
ที่จริงที่เข้าเจ้าสิมาแต่เช้าแล้วเด้นี่เข้าเจ้าทาเฮาเด้นี่ โดยตรง อืม สิบ่ได้อยู่โดนปานนี้มันบ่ อืม นี่ละบุญสร้างซ่ากันมา มีบุญร่วมสร้างร่วมซ่ามีวาสนาต่อกันก็ได้ทำบุญน้ำกันจังสี่ละพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาเอาบุญน้ำกัน มาสางมาสา มาสางมาซ่าน้ำกัน บุญพระเวทนี่ก็ถือเป็นบุญประเพณี ที่สืบทอดกันมา
แห้งเหรอเฮามาซอย
อ่าบุญยิ่งใหญ่กันได้เฮ็ดบุญพระเวทโอ้ยบุญมหาชาติเด้พี่น้อง อืม
หอมครับแถวนี้
หัวแห้งคักเด่น
อ่าเดือนสามบุญเขาจีเดือนสี่บุญพระเวท
เอาดึงลงบ่ให้เก็บ
เดือนห้ากะสงกรานต์
หอมมันสิบ่
มหาสงกรานต์อ่ะดึงลงซะไปอย่างหลัง
บ่ลงหรอกครับ
บ่ตกดอก
แข็งแกร่งเนี่ย
บ่ดึงก็ได้ดอกเก็บจังซั่นล่ะมันยังได้ยืนมันบ่ได้ก้ม
เก็บจังซี่ละ
เหรอ
แม่นบ่ล่ะ
สิบัดตกใส่เฮาติ
เป็นตาพ่อบ่เอาอยู่ต้นบ่ฮะพ่ออยู่หรอกเนาะ
พอ
พอพอ ห่อนเยอะหนึ่งใช่ด้วย
บาทนี่ละบาทสิไปแดงอยู่วัดเฮาบาทนี่แดงจึงคืงละดอกสะแบง ไปแดงอยู่บริเวณงานเฮาพุ่นละงาน
ครับ
เจ้าก็แพงที่นั่นมาเอาหันล่ะเขาเจ้าโอ้ย เอา เอาไว้เฮ็ดไงนะ
พี่กายนี่ไม่ใช่ห้อยใส่จังหวัดเจ้าได้ดา
ได้แล้วพี่น้องได้แล้ว
ได้ไปค่ะได้เลยเด้อ
แบกคนละกระสอบ
ไปเดินเลยบ่
นี่กระสอบแล้วก็เดินเลยค่ะเดินเลย จ้ะ
ยกยกใส่บ้านเนี่ย
ไป เออยกใส่บาแบกไปเลยเฮ้า
แบกว่าเอาแบก
สองกระสอบไปกลับแล้วค่ะ คุณกำนันกับแบก เกือบเป็นลืมอันแนวเอามาเนาะ งัวกะย่างน้ำก้น ไป ไปกลับแล้วค่ะ กลับแล้วค่ะ ได้เรียบร้อยไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ